Overwatch 2 อีกหนึ่งตำนานที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ แบบชั่วลูกชั่วหลาน กับสุดยอดเกม hero shooter ที่ภาคแรกมันคือเกมที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์วงการเกม และพาเกมนี้ไปสู่รางวัล Game of the Year ในปี 2016 ทำให้เกมแนวนี้บูมขึ้นมา เกมได้รับเสียงชื่นชมอย่างมหาศาลทั้งคำวิจารณ์และคนเล่น แต่วันเวลาแห่งความหวานชื่นมันหมดไปแล้วครับ ภาค 2 ออกมาในปี 2022 โดยเกมปิดเซิร์ฟภาคแรก และบังคับให้ทุกคนเปลี่ยนมาเล่นภาค 2 ในทันที แฟนเกมก็คาดหวังว่ามันจะออกมาดีกว่าเดิม แต่แทนที่เกมมันจะดีขึ้น ทุกอย่างมันกลับดิ่งลงเหว ไม่ใช่อะไรครับ เกมไม่ได้ต่างอะไรจากภาคแรก ปรับนิดปรับหน่อยแล้วแปะเลข 2 ไปข้างหลัง เปลี่ยนให้มันเป็นเกมเล่นฟรี แต่ไม่ได้ฟรีแบบธรรมดาครับ ฟรีมาแบบ microtransaction หาเงินแบบขนาดหนัก ของบางอย่างที่ควรจะฟรีก็เสียตังค์ที่สำคัญอะไรที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะทำก็ทำไม่ได้สักอย่างแถมยังแอบยกเลิกไปแบบเนียนๆ ยังไม่รวมว่าปรับนู่นปรับนี่แล้วเกมแย่ลง และเมื่อเวลาผ่านไปพัฒนาการไม่มีอะไรก้าวหน้า บนโลกอินเทอร์เน็ตมีแต่คลิปเกมที่เล่าถึงความผิดหวังกับทิศทางของตัวเกมกันอย่างสามัคคี มาพร้อมคะแนนรีวิวที่ต่ำเตี้ยเรียดินจนไม่รู้ว่าจะกู้กลับมายังไง แต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังมีความหวังว่ามันอาจจะกลับมาก็ได้ครับ แต่ผมว่าไม่แล้วแหละ